สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอุ้ม Channel นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปไต่ rank ขึ้น Master แปดพัน แต้มนะครับผมในซีซั่นนี้ก็คือเราไม่ได้ขึ้น rank แปดพัน มานานมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปขึ้นกันครับมาดูซิว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผม มาผมได้เวลาลุยของเราแล้วนะครับ ผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะจะรอดหรือจะร่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่สุสานกันดีกว่าครับเกมนี้เป็นภารกิจฟ้ากำลังจะส่ง airdrop มากมายลงมานะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเผื่อเจอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะ แต่จริงๆอ่ะปืนที่ผมมองไว้ก็น่าจะเป็น SCAR แล้วก็ปืนลูกซองควงนะ ไม่ก็ซองสามนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมสุดท้ายแล้วที่เราจะขึ้น rank แปดพัน นะครับ ดังนั้นต้องตั้งใจเล่นนะทุกคนนะ ขอติดที่หนึ่งในสามพอนะครับ ไม่รู้ว่าติดที่หนึ่งในสามเนี่ยจะบวกเต็มหรือเปล่านะ แต่จริงๆอ่ะอยากให้แบบว่ามันได้ที่หนึ่งเลยนะครับ เพื่อแต้มบวกเต็มนะ ตอนนี้มันขาดประมาณยี่สิบหกแต้มนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบหกแต้ม แต่ถ้ามันบวกเต็มใน rank solo คือยี่สิบเจ็ดนะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบโอ้โหคอนเทนต์จัดอะ ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะเนี่ยคอนเทนต์จริงคอนเทนต์จริงทุกคน ด้านหน้าครับเรามีตัวลงครับแบบนี้ ทำไมผมยิงไม่ได้วะ ไม่ได้แล้วครับผม แบบนี้ต้องลงก่อนอะ ถ้ารีบเล่นตอนนี้ผมอาจจะเสร็จนะ อุ้ย ตัวเยอะจัดอุ้ยแล้วเราเจอสกาแล้วนี่หว่า เอาแล้วไง สกามาแล้วไง เมื่อกี้คนลงเยอะมากนะครับ แต่ผมมีแค่นี้อุ้ยเสียงสั่นไม่ทำงานด้วย ชั้นล่างสุดเลย เข้ามาแล้ว มาดิ มันหน้าเรา ต้องใจเย็นก่อนทุกคน โอ้โหตายว่ะทันเปล่าวะ ทันดิเออทันอยู่นี่ว่ะโอ้โหเสียดายว่ะทุกคนอะไรนี่ ฟ้ากำลังส่ง airdrop มากมายลงมาโอ้โหผมตายเฉยเลยอะ คือกำลังตั้งใจเล่นอยู่ไงทุกคนก็เลยเงียบนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราเนี่ยแทบจะไม่ได้ขึ้นมานานเลยนะทุกคนสำหรับ rank แปดพันนะฮะขอมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็พอ อุ้ย แล้วมีจริงด้วยไงประเด็น แสดงว่ากลับไปได้ครับผม เอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยัดนะ น่าจะไหวอยู่ โอ้โหเมื่อกี้พลาดเลยว่ะทุกคน sorry เลย เดี๋ยวผมหาปืนหาปืนชาร์จสักกระบอกก่อนนะก่อนกลับไป โอเคได้ปืนพกอยู่ครับ Kingfish ก็ได้อยู่นะ Kingfish ก็ไม่น่าเกลียดนะเว้ย โอเคโหเหรียญ เหรียญก็มีให้เก็บ โอเคมา เดี๋ยวต้องกลับไปสู่ศาลก่อนครับ เมื่อกี้โดนเปิดมาจากด้านหลัง ถึงหลังคาวะถึงดิ โอเคชนพอดีเป๊ะตามแผน ศพเราอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไง ทุกคนเจอแล้ว เขาไปไหนแล้ววะ เรียบร้อยตายเฉยวะ บอกแล้วอย่าให้ผมมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวผมยิงทิ้งก่อนครับ เดี๋ยวเจอคนอุ่นเปิดใส่ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเราต้องเล่นปืนช้าแล้วแหละปกติ แต่ต้องระวังนะเผื่อมีตัวนะฮะ โอเค สกาสามละ สวยงาม ฮะกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมมีหกลูกเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันกระสุน อาร์ พี จี หรือเปล่าลืมไป ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถ้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จะเป็นนี้ จะเป็นกระสุนสีแดง อันนี้คือ อาร์ พี จี ทุกคน แต่ไม่เจอซองควงอะนะ เฮ้ยรู้สึกว่าเกมนี้ผมเงียบมากเลยว่ะทุกคน <laughs> อย่างเงียบแทบจะไม่พูดอะไรเลย ตั้งใจเกินไปแล้ว ตั้งใจเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราต้อง entertain หน่อยละ คือถ้าแบบผมแบบพูดเยอะอะผมจะตายไวเว้ยไม่ใช่อะไร ก็เลยแบบไม่ได้พูดไงทุกคน เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเราจะต้องไปหาปืนลูกซองก่อนนะครับ กระสุนลูกซองตอนนี้ขาดแคลนมากเลย กระสุนลูกซองขาดแคลนขาดแคลน ยี่สิบเจ็ดคน นี่ไงเจอซองควงแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่สวยครับ เพิ่มเสียงเกมแป๊บหนึ่ง คือจริงอ่ะผมว่านะ ตอนนี้เราต้องล่าให้ได้ประมาณสิบคิวอ่ะ ถ้าอยากจะบวกเต็มนะ คือกลัวแบบว่ามันไม่ขึ้นไงทุกคน มันอาจจะเหลือไว้ประมาณหนึ่งแต้มอะไรเงี้ย โอ้โหยังเจ็บ ยังเจ็บแต่ไม่ตาย ก็ขอเหอะ คิวเนี้ย ด้านล่างก็เหรอ ด้านล่างหรือด้านบนวะผมได้ยินเสียง โอ้โห แล้วเครื่องผมไม่สั่นวะ เกมบั๊กอะ ต้อง reset ไม่ใช่ reset ดิ reboot เครื่องนะครับ แสดงว่าไปด้านหน้าแหละไอตัวเนี้ย เราต้องระวังเขานะเผื่อเขาดักเรานะ เอานี่ไงผมได้ยินเสียงละ อุ้ยหัวแตกเลย
Kill.
เวอร์แล้วผมยิงได้ไงวะเนี่ยอุ้ยจังหวะเมื่อกี้เวอร์นะเรากระโดดแล้วก็ยิงหัวแบบนั้นเลยเหรอวะ step ใหม่ step ใหม่ทุกคน step ใหม่เลยแบบนั้น วัยรุ่นงงวัยรุ่นงง เออ ไม่มี อาร์ พี จี เลยเหรอวะ สักกระบอกหนึ่ง เดี๋ยวไปที่แยกเออไม่ใช่ไปที่ดิผมไปแลกที่เสริมหมวกก่อนนะ โอ้ของเยอะอะ ที่เสริมหมวกเราไม่มีนะครับกับที่ซ่อมเกราะ มีประตูคลังแสงเยอะมากนะเดี๋ยวนี้คลังแสงแบบคือแบบไม่ค่อยฮิตกันแล้วอ่ะทุกคนง่ายๆก็คือคนไม่ไปกันแล้วอ่ะคลังแสงอ่ะเขารู้ไงว่าไปแล้วก็แบบไม่ได้อะไรไงทุกคนถ้าแบบ ice wall เต็มก็แบบไม่รู้ว่าจะไปเก็บอะไรนะ skill ice wall เนาะถ้าใครแบบว่าเลเวล ice wall ยังไม่ถึงเลเวลห้าก็อาจจะแบบไปเก็บได้ไงแต่ถ้าใครถึงแล้วก็แบบไม่ต้องเก็บก็ได้ครับเดินฟาร์มชิวๆไปเฮ้ยผมว่าผมต้องเล่นนี้แล้วแหละ mini Uzi อะไรทุกคน ไม่เจอปืน อาร์ พี จี ว่ะเดี๋ยวเดินไปฝั่งสุสานก่อนแล้วกันครับเผื่อเจอตัว โอ้ย มีตัวด้วยว่ะด้านบน ชั้นสองครับ เหมือนจะขึ้นหลังคาละ แล้วขึ้นหลังคาแล้วไง และแบบนี้ใครซวย ผมต้องล่าคิวอ่ะทุกคน ขอโทษด้วยนะ เกมนี้ต้องล่า เอ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไม่หายดีน้อง โอเค จุกก่อน เฮ้ยไปไหนแล้ววะ อุ้ยหายได้เฉยวะ ตัวนี้หายตัวได้ โปบอกวะ เพื่อน นายไปไหนอะ เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ นี่แหละทุกคนระบบสั่นไม่ทำงานนะ ผมฟังไม่เป็นเลยบัดทีเนี้ย งานหยาบเลย เกมนี้ได้แค่สองคิวเองว่ะ ไม่ใช่เกมแรกของวันด้วยไงประเด็น เพราะว่าผมแบบเล่นไปแล้วนะครับ มันก็เลยเหลืออีกเกมหนึ่งเว้ย โอ้โห แล้วแม่งอยู่ตรงนู้น แล้วผมดีดมาตรงนี้ โคตรเอาแล้วไง ต้องระวัง ไอเรารอตั้งนานคือแบบไม่เจอนะ แล้วก็แบบมาโผล่ยิงเรา แล้วระบบสั่นก็ไม่ทำงานอีกอะครับทุกคน น้ำตาจะไหลไอ้ไม่ย้อย เฮ้ย หูยังเจ็บอะ เจ็บจริงอะเมื่อกี้ โดนหัวไปสองเม็ดไม่ตาย พี่เสริมหมวกครับผม ฮะ ไม่ตายเลยเหรอวะ คือแบบผมก็ว่าผมยิงเจ็บอยู่นะเมื่อกี้น่ะ เจ็บนะทุกคนนะ สองเม็ดสองเม็ดเลย สกามันปรับเบาเปล่าวะ อุ้ยสกาปรับใหม่เนี่ย แบบนี้คือชัวร์แหละ สกาโดนปรับครับ ไหนเพื่อนอยู่ไหน ไปที่ดีดแล้วเหรอวะ โห ไปไวเกินสุดหล่อ หรือว่าเขาเดินเข้าวงวะ แต่ตอนนี้เราต้องไม่เข้าวงก่อนแล้วครับผม ขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ย เครื่องดีดก็อีกแล้ว อูเมอร์ผู้ถูกเลือกให้โดนดีดไม่ไป อีกแล้วเหมือนเดิมเลย อุ้ยตกต้นไม้ด้วยชิบหาย งานหยาบแบบนี้พันยาก่อน ว่าจะมีตัวมา นี่แหละตัวล่างนี่แหละ ที่จะวิ่งมาหาผมนะ ผมคิดว่าไงเขาก็วิ่งขึ้นเว้ย เพราะว่าเราเดินไปแล้วแบบไม่เจอ หรือว่าเขาจะดีดมาจากนี่ไง วิ่งละ ตัวหนึ่ง นี่ไง ไอวอลเดียวกันเลย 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 เรียบร้อยแตกหนึ่ง
Triple kill.
สวยงามไม่ดีแบบเนี้ย โอ้โห เกือบแย่เหมือนกันว่ะเราอะ ไม่มีตัว หลังว่ะ ขอเหอะ เรียบร้อย
Quadra kill.
อุ้ยด้านล่างอย่ายิงผมนะเว้ย จุกอยู่ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย ยังไงดี ต้องไปตรงตู้ก่อนทุกคน ไม่มีที่ซ่อมก่อนเลยวะ มีแต่ที่ดีดนะครับ ที่ดีดไม่น่าจะได้ใช้แล้วแหละ เพราะว่าวงแบบมันแคบมากเลยนะตอนนี้ แต้มแปดพันครับ อย่าทำให้ผิดพลาด ไม่มีอะไรผิดผิด อุ้ยชิบหายกับดักระเบิด บันเทิงแล้วไง หรือว่าต้องดีดขึ้นไปเล่นด้านบนวะ ด้านบนอาจจะมีตัวนะครับถ้าดีดไปตอนนี้ เฮ้ยผมว่าดีดเลยดีกว่าวะ งั้นก็ต้องดีดอุ้ยว่าแล้วว่าจะซื้ออะไรลืมซื้อแบบโดนเปิดแมปนะครับและประเด็นคือดีดแบบไม่ได้ถึงแบบตรงเนินเลยกันทุกคน ขึ้นมาแค่ฝั่งนี้นะฮะโอ้โหมีตัวด้านบนนี่หว่า บนหลังคาครับหนึ่งตัว จะรอด้านล่างวิ่งแบบวะผมว่าต้องรอแบบไอ้ฝั่งนี้วิ่งอ่ะนี่ไง เปิดไปครับ โอ้โหยากว่ะ ลองเจาะมาดิ สามลูกสามนัด ซูมไป ฮะ โอ้โหแล้วโดนลัดว่ะ จ่ออีกดิ ไม่มีครับ แสดงว่าถอยเข้าวงไปแล้ว นี่ไงมีตัวดีดมา เรียบร้อยหัวแตกไปหนึ่ง จังหวะนี้คือแบบสวยจัดอะ ข้างหน้าเรามีนะเนี่ย อุ้ยด้านข้างไม่ยิงมาว่ะโหดจังวะพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะ นี่นี่นี่เขาอยู่ด้านหน้าผม อาร์ พี จี ยัดก่อน ได้โปรดเพื่อนอย่าฆ่าผม โหโดนหน้าหลังเลยอะ ได้อยู่ ดูก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องแอบก่อนครับผม เอาดิเพื่อน เอาดิ ตัวท้ายเหรอ เฮ้ย คิวเดียว เฮ้ยชนะ คือโดวะ ได้ขึ้นเหรอวะทุกคน เอ้ยแปดพันไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะ มาดูกันครับ แต้มสุดท้ายยี่สิบสี่แต้มเท่านั้นโอ้โหพอดีเป๊ะเลยพอดีเป๊ะเลยนะครับผมยี่สิบสี่แต้มพอดีเป๊ะอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีแล้วนะอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้คือไม่มีแล้วนะทุกคนนะดูครับเกมนี้ทำ kill ไปทั้งหมดนะครับเจ็ด kill นะครับ damage สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับจริงๆอ่ะผมอยากจะล่า kill เยอะหรือเปล่าผมก็อยากล่านะแต่ถ้าผมล่า kill เยอะและแบบจบอันดับไม่สวยนะผมบอกเลยว่ายังไงก็บวกไม่เต็มนะครับผมทุกคนครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องแบบว่าเน้นเอาอันดับไงทุกคนตอนนี้ก็เลยบวกมายี่สิบสี่แต้มนะครับคือถ้าแบบไปล่า kill แบบเดินมั่วๆคือแบบเสร็จแน่นอนนะครับเกือบนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า แปดพัน แต้มหรือเปล่านะครับเราตอนนี้ก็ master สามดาวนะครับ Master สามดาว แปดพัน แต้มเป๊ะเป๊ะนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาว่ะโคตรเท่โคตร god นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการไต่แรงขึ้น แปดพัน แต้มนะครับทุกคนคิดว่าเกมนี้ตึงหรือเปล่าและเล่นยากหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับ Free Fire อัปเดตใหม่นะครับและใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมพากันกดไลค์และก็กดติดตามให้กับอุ้มเมอร์นะครับและก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอุ้มเมอร์ด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย